สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง นางเอกดังโพสต์ภาพ หรือภาพนี้เธอถูกขอแต่งงาน แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันไปแล้วครับสำหรับคู่ของนักแสดงสาวหน้าหวานจ๊ะจ๋าพิมรตาเดชอุดม และก็จิ๊บวสุแสงสิงแก้ว ทั้งคู่นั้นเข้าพิธีวิวาห์แบบเรียบง่ายเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ ถึงแม้ว่างานแต่งของทั้งคู่นั้น แม้จะเรียบง่ายแต่ก็ดูหรูหราสุดๆ เพราะฝ่ายชายนั้นเช่าเครื่องบิน ส่วนตัวจดทะเบียนกลางอากาศ เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตคู่ บอกเลยว่าทำหลายๆคนฮือฮาสุดๆครับ และเมื่อวานที่ผ่านมาใน ไอ จี ของจ๊ะจ๋าเธอได้โพสต์ภาพสุดหวานหลังจากที่ไปเที่ยวที่ไอซ์แลนด์ โดยภาพนี้ครับเป็นภาพที่จิ๊บวสุนั่งคุกเข่าและจับมือจ๊ะจ๋าไว้คล้ายกับเป็นการขอแต่งงาน โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า The Twelve of Never at จิ๊บวสุ Official Hashtag จ๊ะจ๋า Trip Iceland และจากนั้นครับมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวเรื่องความหวานของทั้งคู่กันมากมายเลยทีเดียว ขอขอบคุณข่าวจาก Viral Feed Pro ฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราให้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ